เพลงประจำช่องโอ้ แต่ผมต้องทำพายุสายฟ้าก่อนไม่งั้น
6308式ユニット
งานมาหาผมแน่
上。よく見ておけ。全部丸見えね。知識はあなたにも。夜の権限。安全距離確認。
เม้นงานมาหาผมแน่
吸引テスト開始。無双の風。
これが改ざんを。
手をつなぎましょう。姿を見せ6308式ユニット。吸引テスト開始。安全距離確認。
よく見てお
7号式モジュール。ふふ。これこそが知恵の伝道。
お嬢様の王
へい。ひゃ。ひゃ。
行くぞ。
吸引テスト開始。手をつなぎまし。
これが改ざん。
黒き翼よ、昼夜。安全距離確認。痛くしちゃうと。
เอ๊ะ โอ้ดูมีภาพกว่าเยอะดูมีภาพกว่าเยอะ แต่ประเด็นคือหรือว่า จะตายเอาเมื่อกี้สวัสดีครับสวัสดีคุณเดฟครับสวัสดีครับดูมีภาพกว่าเยอะขนาด Nahida ไม่มีของขนาด
みんながそばに雨描きがたし。
แต่ก็ดีกว่าคือ
師匠の技を食らいなさい。
ที่ผมยอมทิ้ง NC ไปเลยนะเพราะว่า มันต้องปั่นพลังงานอติแหละผมต้องเก็บพลังงานให้ Beidou ด้วย ปั่น2ตัวไม่ไหวยอมปั่นตัวเดียวดีกว่า อันนี้เก็บพลังงานนะ
全力攻撃だ。この件はわかるかい？股間奥義。
นี่เก็บพลังงานยาวๆนะ บอกเลยว่าอาทุกเม็ดอะ Xiangling เอาไปให้หมดเลย ทุกเม็ดเพื่อเธอแล้วเนี่ยตอนนี้ Xiangling
見切りました。みんなは俺が守る。
บินไปไหนวะ
熱々でしょ。
หาไม่เจอ หาไม่เจอสวัสดีพี่ซินครับเมื่อกี้ผมไม่ได้สวัสดีพี่ซินดีๆไหมพี่ซินมาตอนไอดีตึงเลยเมื่อกี้สวัสดีพี่ซินครับสวัสดีครับ คิดว่า Abyss รอบนี้จะจบที่ผมลงไปกี่ดีเอางี้ป่ะ ตอนนี้น่าจะทุบสถิติเดิมมาแล้ว นี่ขนาด
答えをに
Abyss โผล่มาแค่5วันทุบสถิติเดิมไปเรียบร้อยตอนนี้
逃げ道はあります。
จะจบที่กี่ดีก่อน Abyss รอบนี้เนี่ย
ルオパー。
โผล่มา5วันทุบสถิติเดิมมาแล้วอ่ะ <laughs> อย่างเยอะรอบนี้ นี่หินหกน้ำไม่เอานะส่งกันบ้าใจยังอันนี้เอากี่ดาวครับ6ดาวมันได้แล้วแต่จะเอา9
これが改ざん。
安全距離確認。無双の風シミュレート63。ふふ。さあ、私のお家にいらっしゃい。
夜の源源。
ひゃっ。
炭になるがいい。
超拡散形態。全部丸見えね。えへ、ひゃっ、ほっ、ほっ。へい。吸引テスト開始。6308式ユニット。
よく見ておけ。
夜の権限。知識はあなたに。ほっ、ほっ、ほっ。安全距離確認。無双の風。断罪の名におい。
これが改ざんを滅ぼした力だ。
はっ。はっや。これこそが知恵の伝道。6308式ユニット。
夜の源源。行くぞ。
โอ้ย burning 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 burning
答えなさい。
炭になるがいい。
や、姿を見、安全距離確認。
มานี่ โอ้ เฮ้ย
見切りました。
มานี่
みんなは俺が守る。
ルオパー火よ。
この件はわかるかい？股間を。
師匠の技を食らいなさい。
裁きの雷、稲光、すなわち永遠なり。邪魔者の粛清を。燃えろ。全力攻撃だ。
話が通じないなら。
見切りました。ここより寂滅の時。やっ。
この件はわかるかい？歌よに。
それ、や
逃げ道はありません。
เฮ้ยจบแค่นั้นแหละโอ้ก็จะผ่านข้างบนได้ รอบข้างล่างเทคเดียวจบ แปลกๆ
断罪の名に。はあ？無双の風。はや。知識はあなたに。
これが改ざん。
6308式ユニット。吸引テスト開始。や。
行くぞ。
姿を見せ。
よく見ておけ。
はびこりなさい。7号式モジュール。影もか。
行くぞ。
や。
炭になるがいい。
私のお家にいらっしゃい。安全距離確認。6308式ユニット。安全距離確認。
行くぞ。
夜の権限。痛くしちゃうかも。
อุ้ย ตกใจเพลง
これが改ざん。
またか。
はびこりな。や。断罪の6308式ユニット。はあ？
เฮ้ย มาต้องมีคนแพ้ไม่ใช่ผมอะแน่ๆ ใครแพ้ไม่รู้ไม่ใช่ผมอะ
久々の見切りました。
熱々でしょ。話が通じないなら。
無我の巨鷹よ、砂塵を起こせ。と逃げられると思うな。裁きの雷。
みんなは俺が
股間奥義。ここより寂滅の時。逃げ道はありません。
เคก่อนนะ เอาเคก่อน
クオパー。
全
雨描きがたし歌よに
師匠の技を食らいなさい。
เฮ้ยจบนั่นแหละ
無我の境よっ。
เฮ้ยว่าจะผ่านห้อง2ได้เฮ้ย สิบการนะครับคุณสกินแมนถูกไหมครับ ไปทำ Prototype Amber ว่าละให้เป็นทางเลือกหน่อย Prototype Amber ขัด5ขออันหนึ่ง
よし。
ประเด็นคือถ้าเขามี C4 สบายกว่านี้ถ้าเขามี C4 ผมจะสามารถกด skill E ได้บ่อยทำให้ผมมี ulti รวบมันได้บ่อยขึ้น ผมจะขัดขามันได้มากขึ้นอ่ะแต่พอไม่มี C4 อ่ะผมรวบมันได้ไม่ทีทำให้ผม ต้องหลบเยอะขึ้น ตังหมดแล้วครับอาจารย์ตังหมดแล้วครับอาจารย์เรื่องปกติฮะ ไม่รู้มาก่อนเลยปกติใส่คนเรียกตลอดเพราะคิดว่าเจ้าของตายมันก็ตาย คือความจริงอ่ะถ้าเกิดเป็นคนที่ damage พอเวลาเหลืออยู่แล้วอ่ะใส่เจ้าของไปเลยครับ
四つの天中中に分け与えられた楽園
สบายกว่า
エデン。
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ID ที่เขายังของไม่สุดอ่ะผมเชียร์ ให้ตีลูกน้องก่อนลูกน้องมันบาง และอย่างคือ ไม่ต้องกลัวว่า damage มันจะหายเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเราตีลูกน้องเสร็จเลือดบอสมันเลือดเจ้านายมันลดนิดนึง เลือดเจ้านายมันลดนิดนึงและอีกอย่างคือถ้าเกิดคุณไม่ตีมันลดต้านทานมันก็ตีเบาอยู่ดีอ่ะมันเพิ่มต้านทานอยู่มันก็ตีเบาอยู่ดีอ่ะ นั่นแหละ ความจริงเขาน่าใส่เลน slasher นะแต่ไม่มีอ๋อมีแต่ยังไม่ทำ ค่อยว่ากัน ประเด็นคือห้องบนน่ะห้องบนห้องชั้น2ห้องบนที่ผมเหนื่อยอ่ะเพราะว่าผม ไม่สามารถเอา Beidou มาใช้เต็มประสิทธิภาพได้ไงเพราะ ถ้ามันเคาน์เตอร์และจังหวะที่มันเป็นตัวไฟที่มาตีผมอ่ะมันจะเกิดโล่ไฟ พอมันเกิดโล่ไฟไอ้ปฏิกิริยา Quicken ที่ debuff มอนไว้ทำให้สายฟ้ารุนแรงขึ้นทำให้ไม้รุนแรงขึ้นมันจะหายไปเลยเนี่ย นั่นแหละ ผมก็เลย ยอมไม่เอาโล่ Beidou มาแล้ว dash เอาน่ะ แต่เหนื่อย น่าเห็นอยู่ว่ากี่ take ห้องล่างไม่มีปัญหาหรอก damage เขาพอเห็นปะล่ะพอผ่านห้องบนชั้น2มาได้คือห้องล่างนี่คือ take เดียวเลย take เดียวแบบ take เดียวเลย สบายสบาย ห้องล่าง damage พอแต่ห้องบนขาด
つれづれなるままに日暮らし
เฮ้ยเชิญการครับชิคกี้แม่มาครับมาครับ
すずりに。